ตุ้มหลังจากการปะทะอันดุเดือดของไซตามะและเมทัลไนท์พลังอันมหาศาลสุดอลังการงานสร้างของไซตามะรุนแรงระเบิดภูเขาทำลายกระท่อมจนทำให้ณเวลานี้ไซตามะนั้นเป็นที่จับจ้องของสมาคมฮีโร่และเหล่าฮีโร่ที่มีความแข็งแกร่งระดับคลาส S และแน่นอนฮีโร่คลาส A คนใหม่คนนี้อาจจะกลายเป็นฮีโร่ที่เหนือกว่าฮีโร่คลาส S ก็ได้ครับวันนี้เรามาดูเส้นทางของไซตามะจากฮีโร่คลาส C จนถึงฮีโร่คลาส A และในอนาคตมีความเป็นไปได้มากเหลือเกินที่ไซตามะจะกลายเป็นฮีโร่ที่เหนือกว่าฮีโร่คลาส S และจะพูดถึงเรื่องราวของเหล่าฮีโร่ที่เป็นฮีโร่คลาส S ด้วยนะครับมีฮีโร่คนไหนที่ไต่ระดับมาจากคลาส C บ้างวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันด้วยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่ไซตามะกลายเป็นฮีโร่คลาส A ก็สร้างความวุ่นวายให้กับสมาคมฮีโร่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเลยนะครับณเวลานี้ไซตามะนั้นกลายเป็นตัวป่วนแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะน่าดูไม่มีพิษมีภัยและทุกคนก็คิดว่าไซตามะไม่มีความแข็งแกร่งแต่ณช่วงเวลานี้มันไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วคนที่รู้ความแข็งแกร่งของไซตามะว่ามันเบ้อวังขนาดไหนตอนนี้มีจำนวนมากขึ้นแถมในจำนวนนั้นยังเป็นคนของสมาคมฮีโร่เองแม้แต่กระทั่งฮีโร่คลาส S และรวมไปถึงที่ปรึกษาของสมาคมด้วยอย่างหน้ากากหวานตอนนี้ระดับหัวเป้งๆเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าไซตามะแข็งแกร่งเหลือเกินระดับหัวกะทิของสมาคมฮีโร่กันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้สามารถผลักดันให้ไซตามะกลายเป็นฮีโร่คลาส S ได้หรือแม้แต่กระทั่งกลายเป็นฮีโร่ที่เหนือกว่าฮีโร่คลาส S คลาส S Plus หรือ S บวกนั่นเองครับมีความเป็นไปได้สูงเหลือเกินผมไม่ได้มาเล่นๆนะผมเก็บข้อมูลและหาข้อมูลมาและมีโอกาสเหลือเกินครับถ้าหากมันมีแบบนั้นจริงๆเรียกว่าคุณต้าผู้มาก่อนการได้เลยมี spoil แบบเต็มรูปแบบเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆอยากจะรู้ก่อนการหรืออยากจะเรียกผมว่าต้าผู้มาก่อนการแล้วก็ฟังต่อไปครับมาพูดถึงรายชื่อหัวกะทิหรือระดับเป้งๆของสมาคมฮีโร่ที่รู้ว่าไซตามะแข็งแกร่งเหลือเกินณเวลานี้รู้จากการได้เห็นกับตาว่าไซตามะนั้นมีพลังแบบเวอร์วังอลังการแข็งแกร่งตุ้มตุ้มตุ้มกับตาเลยทีเดียวรู้จากการฟังและการอวยของเจนอที่อวยแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างอวยอาจารย์ไซตามะแบบขีดสุดสู้กับกาโร่ร่างพระเจ้ากาโร่ร่างคอสมิกและทำลายดวงจันทร์ไอโอรวมไปถึงดาวพฤหัสมันจะเก่งไปไหนเนี่ยจนทำให้บางคนแทบจะไม่เชื่อกันเลยทีเดียวว่าไซตามะแข็งแกร่งกว่าคิงฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 7 จริงหรือคิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกยังทำได้แค่ใช้ดวงจันทร์เป็นกระสอบทรายเท่านั้นแต่นี่ไซตามะไปถึงดาวพฤหัสกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อเลยนะเพราะบางคนได้เฝ้าจับตามองไซตามะพลังที่แข็งแกร่งที่เห็นกับตาด้วยเช่นเดียวกันครับและก็เฝ้าสังเกตความพิเศษของไซตามะถึงแม้ว่าจะน่าดูไม่มีพิษมีภัยแต่ความแข็งแกร่งนั้นมันพิเศษเหลือเกินมาเริ่มจากคนแรกกันก่อนที่เห็นความสามารถของไซตามะกับตาจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในหุ่นยนต์เป็นใครไปไม่ได้เลยครับนั่นคือด็อกเตอร์โบฟอยหรือแมทเทนไนท์ที่ต่อสู้กับไซตามะตุ้มตุ้มตุ้มอลังการงานสร้างตั้งแต่เลเวล 4 และก็เลเวล 7 แต่ความเป็นจริงหุ่นยนต์เมทัลไนท์ต่อสู้กับไซตามะไล่จากลำดับที่ 4 มา และหลังจากนั้นก็เพิ่มเลเวลมาเป็น 7 9 แล้วก็ 10 ครับถึงแม้ว่าหุ่นยนต์ระดับเลเวล 10 จะแข็งแกร่งที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความสามารถของไซตามะได้เลย ไม่สามารถต่อกรกับไซตามะได้ทำให้ไซตามะมีแม้แต่รอยขีดข่วนก็ยังทำไม่ได้ครับด้วยการต่อสู้ครั้งนี้ก็ทำให้ดรโบฟอยนั้นรู้ได้ทันทีว่ามีคนที่แข็งแกร่งแทรกซึมอยู่ในสมาคมฮีโร่ความเป็นจริงสมาคมฮีโร่เองก็ไม่รู้ครับว่ามีคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ในสมาคมของตัวเอง อธิบายสั้นๆนะครับผู้บริหารของสมาคมฮีโร่จะมาจากพวกนักการเมือง พวกที่มีเงินมากๆคล้ายๆกับการถือหุ้นเอาไว้ แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวกผู้บริหารนะครับตรงนั้นก็จะทำงานจริงๆ พวกที่ทำงานจริงๆเนี่ยสงสัยไซตามะอยู่แล้ว แต่พวกผู้บริหารที่ถือหุ้นอยู่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องฮีโร่สนใจแค่เรื่องเงินเงินทองทองสนใจแค่เรื่องพวกบริจาคอะไรแบบนี้นะครับอธิบายแบบสั้นๆนะ เพราะว่าในคลิปนี้ไม่ได้มาพูดถึงผู้บริหารของสมาคมฮีโร่แบบเต็มรูปแบบ ก็ให้รู้เอาไว้ว่า มีกลุ่มที่ไม่สนใจพวกฮีโร่ก็เลยไม่รู้ว่าไซตามะแข็งแกร่ง แล้วก็มีกลุ่มที่สนใจฮีโร่อยู่แต่ก็เฝ้าติดตามนะครับยังไม่ได้เลื่อนขั้นให้ไซตามะแบบเป้งๆนะ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าไซตามะมันแข็งแกร่งหรือเปล่า ด้วยบุคลิกของไซตามะที่ดูน่าเออและผลงานของไซตามะมันก็กลายเป็นการเข้าร่วมซะส่วนใหญ่ครับแต่ก็มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีเลย กลับมาที่ดรโบฟอยที่รู้ความจริงว่าไซตามะแข็งแกร่งมากจากการที่ไซตามะไปโบกเบาๆเบาๆและทำลายหุ่นยนต์เมทัลไนท์เลเวล 10 กันเลยทีเดียว เลยทำให้ดรโบฟอยสนใจในตัวของไซตามะเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ครับก่อนหน้านี้ไซตามะไม่ได้อยู่ในสายตาของดรโบฟอยด้วยซ้ำไปครับก็เลยไม่รู้ถึงความเคลื่อนไหวถึงความแข็งแกร่งของคนคนนี้ แต่ณเวลานี้ก็ได้เห็นกับตาแล้วนะว่าแข็งแกร่งเหลือเกินดรโบฟอยก็เลยเจาะระบบของสมาคมฮีโร่นะครับซึ่งความเก่งของดรโบฟอยนั้นน่าจะเจาะแบบง่ายๆ ก็ไปดูข้อมูลของไซตามะว่าเป็นใครมาจากไหน ก็ได้รู้ความจริงว่าเมื่อ 65 วันก่อนนั้นกลายเป็นฮีโร่คลาส C 43 วันก่อนเป็นฮีโร่คลาส B และเมื่อ 2 วันที่แล้วฮะเป็นฮีโร่คลาส A ซึ่งถ้าพูดตามตรงจากการเป็นฮีโร่คลาส C สู่ฮีโร่คลาส A มันเร็วมากครับดรโบฟอยก็เลยมีความสนใจที่จะสืบประวัติของไซตามะว่ามีผลงานอะไรกันบ้าง ที่ทำให้ไซตามะจากการเป็นฮีโร่คลาส C ใช้เวลาเพียง 63 วันกลายเป็นฮีโร่คลาส A เลย ซึ่งมันเร็วมากๆครับ ดรโบฟอยเนี่ยก็คงคิดว่าเมื่อสืบประวัติของไซตามะคงมีผลงานแบบบิ๊กบึ้มอลังการงานสร้างบิ๊กบึ้มแบบอลังการจริงๆอ่ะผลงานแบบเด่นๆจริงๆ ไม่งั้นไม่ทำให้ฮีโร่คลาส C กลายเป็นฮีโร่คลาส A ได้หรอก แต่พอไปสืบประวัติเอาจริง ๆ แล้วไซตามะก็แบบว่าเข้าร่วมเข้าร่วมเข้าร่วม และก็อยู่ในเหตุการณ์ แค่นี้น่ะเหรอกลายเป็นฮีโร่คลาส A ได้ดรโบฟอยเนี่ยตกใจนะ เพราะว่าผลงานของไซตามะมันสวนทางกับความสามารถที่ตัวเองได้เห็นกับตาแล้วว่าไซตามะมันแข็งแกร่ง น่าจะแข็งแกร่งระดับคลาส S ได้แล้วล่ะ หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าฮีโร่คลาส S ไปเลยก็ได้ S plus หรือ S บวกเลยก็ได้ครับ ซึ่งดรโบฟอยก็ต้องมาวิเคราะห์นะว่าคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ในสมาคมฮีโร่ถ้าหากเป็นคนดีก็ดีไปครับ แต่ถ้าหากเป็นคนที่ชั่วร้ายล่ะ เป็นดาร์คไซตามะขึ้นมาล่ะ แล้วสมาคมจะทำยังไง ชาวโลกจะทำยังไง จะมีใครล่ะที่จะต่อกรกับบุรุษคนนี้ได้ ดรโบฟอยเนี่ยเครียดเลยทีเดียวครับ คงต้องทำอะไรบางอย่างนะ อาจจะยกย่องไซตามะให้กลายเป็นฮีโร่คลาส S พาร์ทไปเลย หรือกลายเป็นฮีโร่ที่อยู่จุดสูงสุดไปเลยครับทำให้ไซตามะรู้สึกดีกับฮีโร่รู้สึกดีกับชาวโลก ไม่หงุดหงิดบ่อย และเป็นฮีโร่ตัวจริง แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งไซตามะกลายเป็นดาร์คไซตามะขึ้นมาคราวนี้จะทำยังไงล่ะ ไม่รู้ว่าจะต่อกรกับบุรุษคนนี้อย่างไรแข็งแกร่งเหลือเกิน มันก็คงไม่แปลกอะไรนะ ถ้าหากตอนนี้ดรโบฟอยจะกลัวไซตามะ และสมมุติว่าถ้าหากไซตามะเป็นศัตรูกับตัวเองก็คงไม่รอดล่ะครับ ไม่แปลกเลยที่จะกลัวไว้ก่อน ถึงแม้ว่าโอกาสที่ไซตามะจะเป็นศัตรูกับตัวเองนั้นมันจะน้อยเหลือเกิน แต่ก็กลัวไว้ก็ดีนะ ถ้าไซตามะแข็งแกร่งและน่ากลัวขนาดนี้มันจะดีกว่าไหม ถ้าหากทำให้ไซตามะกลายเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่ง กลายเป็นฮีโร่ที่เป็นความหวังของมวลมนุษยชาติไปเลย เป็นฮีโร่ระดับ S+ หรือคลาสพิเศษที่เหนือกว่าคลาส S ครับ ถ้าหากทำแบบนั้นก็จะมีโอกาสทำให้เหล่าฮีโร่นั้น มีความได้เปรียบพวกมนุษย์ประหลาดหลายขุมหลายเท่าเลย ไม่ต้องมาพะวงว่าจะมีมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งพอส่งไซตามะไปจัดการตุ้มเดียวจอดจบเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังไม่รู้นะว่าเอาเข้าจริง ดรโบฟอยจะตัดสินใจอย่างไร หรือในตัวของดรโบฟอยเองไม่มีความเป็นฮีโร่อยากจะเป็นผู้ร้ายซะเอง ตรงนี้ก็ยังเดาไม่ถูกครับ ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่จะสามารถทำให้ไซตามะกลายเป็นฮีโร่ระดับคลาส S Plus ได้เนี่ย ก็คงต้องยกให้คนนี้ครับ ที่ปรึกษาของสมาคมฮีโร่ฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 1 หน้ากากหวานผู้ที่สามารถตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นฮีโร่คลาส S ได้ จากกรณีที่ตัวเองเป็นฮีโร่คลาส A ซึ่งใครจะเป็นฮีโร่คลาส S นั้นจะต้องผ่านการตัดสินใจหรือการพิจารณาจากตัวเองไปเสียก่อน ซึ่งหน้ากากหวานเนี่ยก็ติดตามไซตามะมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว และก็รู้จักเจนอสนะครับที่อวยไซตามะคลิปนี้เนี่ยผมพูดเอาไว้ยาวมากๆเลยเพื่อนๆลองกดลิงก์ข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็ขายคลิปของตัวเองอีกรอบนึง เรื่องราวของเจนอสที่อวยไซตามะจนทำให้ทุกคนนั้นสนใจในตัวของไซตามะ และคนคนหนึ่งในนั้นนั่นคือหน้ากากหวานนั่นเองครับ ผมบอกไปแล้วว่าตำแหน่งของหน้ากากหวานนอกจากการเป็นฮีโร่คลาส A แล้วยังเป็นที่ปรึกษาของสมาคมฮีโร่ด้วย เพราะฉะนั้นคนนี้สามารถเสนอสิ่งต่างๆ ให้กับสมาคมฮีโร่หรือเป็นคนที่ร่วมการตัดสินใจของสมาคมฮีโร่ว่าจะให้ใครเลื่อนลำดับแบบนี้เป็นต้นครับ และส่วนใหญ่หน้ากากหวานก็จะพิจารณาฮีโร่ที่เก่งระดับคลาส A ไปสู่คลาส S เท่านั้น แต่หลังจากที่หน้ากากหวานติดตามไซตามะบวกกับการอวยของเจนอสที่อวยอาจารย์แบบเวอร์วังอลังการงานสร้างหน้ากากหวานก็มีความสนใจไซตามะเป็นพิเศษ และผมเชื่อว่าถ้าหากหน้ากากหวานนั้นออกมาเสนอโครงการอะไรบางอย่างให้ไซตามะกลายเป็นฮีโร่ตัวอย่าง หรือสุดยอดฮีโร่ขึ้นมาและกลายเป็นฮีโร่ระดับ S Plus สมาคมฮีโร่เนี่ยเห็นด้วยอย่างแน่นอนครับผมเชื่อแบบนั้นอำนาจในการตัดสินใจอำนาจในการบริหารสมาคมฮีโร่เนี่ยหน้ากากหวานก็ถือว่าเป็นที่สุดคนหนึ่งเหมือนกันนะและถ้าหากวันใดวันหนึ่งหน้ากากหวานเสนอให้ไซตามะกลายเป็นสุดยอดฮีโร่ของสมาคมฮีโร่ขึ้นมาเมื่อไหร่เพื่อนๆก็อย่าลืมเรียกผมว่าต้าผู้มาก่อนการนะครับแต่ถ้าหากมีเหตุการณ์นั้นมันก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะที่มันจะเกิดขึ้นเพราะไซตามะณเวลานี้หน้ากากหวานก็เห็นความสามารถแล้วนะแล้วก็ต้องสงสัยกันบ้างละความฉลาดของหน้ากากหวานก็ไม่ใช่น้อยๆเลยถ้าจะบอกว่าดูไม่ออกก็คงเป็นไปไม่ได้อาจจะเห็นหน้าเออเลยไม่มั่นใจแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหน้ากากหวานน่าจะมั่นใจแบบสุดๆแล้วล่ะมาพูดถึงการเลื่อนลำดับของไซตามะนะครับว่ามันเร็วขนาดไหนและในอนาคตอีกไม่นานไซตามะคงถึงฮีโร่คลาส S อย่างแน่นอนคงใช้เวลาอีกไม่ถึงเดือนในโลกของวันพันแมนครับซึ่งจะกลายเป็นฮีโร่ระดับคลาส C มุ่งสู่ฮีโร่คลาส S ได้เร็วมากๆตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยนะว่าไซตามะไปถึงจุดนั้นแน่นอนเผลอๆอาจจะมีฮีโร่ขั้นพิเศษให้กับไซตามะได้เลยครับคราวนี้มาดูฮีโร่ระดับคลาส S ที่มีอยู่มีใครกันบ้างเริ่มต้นจากคลาส C มาความเป็นจริงเนี่ยฮีโร่มันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับสำหรับฮีโร่คลาส S ที่จะมาถึงนั่นก็คือการเลื่อนลำดับจากฮีโร่คลาส C ไล่ลำดับมาเรื่อยๆจนกลายเป็นฮีโร่คลาส S อย่างไซตามะนี่แหละครับไซตามะเป็นฮีโร่คลาส A อยู่นะแต่ในอนาคตก็คงถึง S แน่นอนส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือมาจากการพิจารณาและข้ามขั้นมาเป็นฮีโร่คลาส S เลยจากความเห็นของสมาคมฮีโร่เองว่าคนคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกินผมไม่บอกนะครับว่ามีใครบ้างคราวนี้มาดูครับว่ามีใครบ้างที่เริ่มต้นจากคลาส C คนที่ถูกระบุเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกเปิดเผยมาแล้วว่ามาจากฮีโร่คลาส C นะครับส่วนคนที่เหลือเนี่ยข้อมูลยังไม่ชัดเจนว่ามาจากกรณีพิเศษหรือมาจากฮีโร่คลาส C คนแรกที่มาจากฮีโร่คลาส C ลำดับที่ 223 นั่นคือกระบองเหล็กครับด้วยความสามารถของกระบองเหล็กและความบ้าเลือดของเขาปัจจุบันกลายเป็นฮีโร่คลาส S คนต่อมานั่นคือหมาเฝ้าบ้านจากฮีโร่คลาส C ลำดับที่ 301 คนนี้นี่มีความสามารถน่าจะชนะมนุษย์ประหลาดแทบทุกตัวเลยทีเดียวจนกลายเป็นฮีโร่คลาส S ความเป็นจริงเนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็นฮีโร่คลาส S ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วล่ะแค่เริ่มจากฮีโร่คลาส C เท่านั้นเองเก่งระดับนั้นเลยนะหมาเฝ้าบ้านฮีโร่คนต่อมานั่นคือซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชายเป็นฮีโร่คลาส C ลำดับที่ 383 มาก่อนซึ่งเป็นระดับต่ำสุดณเวลานั้นนะครับประวัติในวัยเด็กของซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชายเป็นคนที่ขี้โรคเป็นคนที่อ่อนแอมากๆแต่สุดท้ายก็ฝึกฝนตนและรักษากล้ามเนื้อของตัวเองไว้เป็นอย่างดีจนกลายเป็นฮีโร่คลาส S และอีกหนึ่งคนที่มีข้อมูลว่าเป็นฮีโร่คลาส C มาก่อนนั่นคือซิลเวอร์แฟงฮีโร่คลาส C ลำดับที่ 77 คนนี้เนี่ยผมประหลาดใจเล็กน้อยครับเพราะว่าเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วก่อนหน้านี้ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าสมาคมฮีโร่ดึงซิลเวอร์แฟงเข้ามาเป็นฮีโร่คลาส S ในกรณีพิเศษแต่ความเป็นจริงแล้วซิลเวอร์แฟงสมัครเข้ามาและเริ่มจากฮีโร่ระดับคลาส C ลำดับที่ 77 ครับแต่สุดท้ายด้วยความเก่งกาจของซิลเวอร์แฟงที่มีอยู่แล้วนะก็เลยทำให้ซิลเวอร์แฟงเป็นฮีโร่คลาส S ได้อย่างสบายๆส่วนคนที่เหลือเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าเริ่มจากระดับฮีโร่คลาส C หรือข้ามขั้นมาเป็นฮีโร่คลาส S เลยตรงนี้ก่อนจากกันในคลิปนี้ผมถามเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าฮีโร่คลาส S คนไหน ที่มาในกรณีพิเศษข้ามขั้นมาเป็นฮีโร่คลาส S เลย อย่าลืมตอบคำถามผมด้วยนะ และถ้าหากว่าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้ และพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ